กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเชื่อจีนะก็วันนี้อยู่เกมอ่า Twelve Minutes ใช่ไหมนะครับนะอ่า Till Dawn ใช่ไหมไม่รู้อ่านผิดเปล่านะครับนะซึ่งมั่นใจน่าจะอ่านผิดแน่นอน ก็เป็นเกมที่ผมอ่าซื้อมาจริงก็ได้มาฟรีแหละนะครับแต่เรียกว่าซื้อก็ซื้อก็ได้นะ <laughs> อ่ายังไงดีนะครับเป็นเกม roguelite นะครับอย่างที่เห็นนะครับผมเล่นไปบ้างแล้วเพื่อทดสอบนะครับนะอ่ะผมเล่นแบบตัวพื้นฐานเลยเซน่านะครับนะก็ตัวเกมก็ให้เลือกตัวละครครับตัวละครก็จะมีทักษะต่างกันไปนะครับนะจากนั้นก็เลือกปืนครับนะผมก็มีปืนธรรมดาอันนี้นะครับนะแล้วก็มันสามารถปลดเอาตังค์เนี่ยปลดซื้อปืนก็ได้นะครับอัพ rune ก็ได้นะครับนะ reload ไวขึ้นยิงไวขึ้นอะไรก็ว่าไป damage นะครับนะอัพ damage อ่ะอัพไปอะไรประมาณนี้อ่าสมมติอัพ damage เนี่ยก็ก็ประมาณนี้นะครับไป confirm อ่านะครับผมใช้ปืนรีวอลเวอร์ธรรมดาก่อนก็จะมีโหมดการเล่นหลายแบบครับ endless ก็คือเล่นเรื่อยๆจนกว่าจะตายแล้วมั้งนะครับหรือว่าหมดเวลาไปแต่ rune จะถูกปิดนะครับเนี่ย quick อันนี้ก็เล่น สิบ นาทีนะครับเน้นเร็วย่นเวลามาครึ่งหนึ่ง อี พี เร็วนะครับนะแต่ Achievement ไม่ล็อกนะครับนะอ่าอันนี้ ยี่สิบ นาทีนะครับเต็มนะครับตามชื่อเกมเลยนะครับแล้วก็มีให้เลือก Darkness หนึ่ง สอง สาม อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็จะมี debuff ผมคิดว่าจะเป็น debuff มั้งนะครับนะ Small Energy Respawn เยอะขึ้น Small Energy เอ่อเลือดเยอะขึ้นนะครับประมาณนี้กดไปผมเลือก Standard แล้วก็ความยากระดับสองกันนะ buff buff มอนนะครับนะ Temple อ่ะลง Temple แล้วกัน Temple of Cthulhu วะเนี่ยเกมเมื่อมีมีอะไรก็เข้าใจง่ายครับเราก็เดินหน้ายิงนะครับปืนมี reload นะครับนะอ่าเราก็ต้องเลือกถึกขึ้นจริงด้วยฮะปกติมอนพวกนี้โดนนัดนัดเดียวตายแล้วสำหรับปืนรีวอลเวอร์นะครับนะนี่ต้องโดนถึงขั้นต่ำสองนัดเลยมอนเลือดเยอะขึ้นจริงด้วยนะครับเราก็พยายามเอาตัวรอดไปเรื่อยๆนะครับนะเพื่อที่จะเก็บ อี พี ไปเรื่อย โอเค พอ level up แล้วเราก็เลือกครับว่าจะเล่นสายมี skill อะไรเพิ่มมา สามารถ reload ได้ ครับ ยกเว้นบางด่านก็ reload ไม่ได้เลือดเพิ่มขึ้น เลือดมีอยู่สี่ช่องครับ โดนได้สี่ครั้งอะนะ อัตราหลบเคียว อันนี้น่าจะยิงเร็วนะครับ ผมเลือกยิงเร็วไปก่อนแล้วกัน Quick Draw นะครับ เรียกว่า เอ่อ ทุกการยิงมันก็จะ reload ด้วยครับ ต่อให้เราใช้กระสุนนัดเดียวก็จะ reload นะครับนะ แต่เราหยุด reload กลางคันได้นะครับนะ อืม โอเค อ่า magnet อันนี้มี summon อันนี้มีน้องผีมาช่วยพ่นนะครับ Ghost Friend นะครับ ทำ damage แปด อ่ะ ผมเอานี้ก่อน เพิ่มระยะการเก็บไอ้นั่นก่อน ผมอยากได้เลเวลไวๆ เพราะตัวระเบิด ตุ้ม ค่อยๆไป วนๆ เน้นวนก่อน ตอนนี้ สิบแปด นาที เอ้ย ผ่านไป สอง นาทีแล้วใช่ไหม จาก ยี่สิบ เกือบเกือบใกล้จะ สอง นาทีแล้ว อ่า reload ไวขึ้น fire rate เพิ่มขึ้น Summon Magic Line นะ อ่า จะได้รับ All Bullet Part บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ Damage Size โบนัสจะเพิ่ม อ่า เพิ่มด้วย Summon Damage ไอ้นี่นับเป็น Summon ใช่ไหม reload เร็วก็น่าต้องใช้ เอานี้มาก่อนก็ได้ โอเค เหมือนผมต้อง ต้องยิงผ่านในโล่ไอ้นี่ครับ มันจะได้ damage เพิ่มมานะ เหมือนเป็นโล่ที่ทำให้ผมยิงแรงขึ้นอ่ะ ไว้ตัวระเบิด เอ้ย โอ้ โดนจนได้ โอเค damage ลดลงยิงกระจาย ยิงแล้วติดไฟ เพิ่ม vision pick up เอ้ย ลด vision นะครับ แต่เพิ่มระยะการเก็บ แย่ละ แย่ละ โอเค โอเค เปิดเต็มไปหมดเลย โอ้โห มันระเบิดเป็นแพเลยเว้ย อ่า reload ไวแล้วกัน แย่ละ มุม ด่านนี้ข้อเสียคือ มันมุมแคบ โอเค reload ไว ตอนนี้ต้องการลูกปืน เน้นโหลด โหลดเร็ว โหลดเร็วก่อน โห ระเบิดเป็น โอเค มันระเบิดเป็นแพเลยเว้ย เฮ้ย แย่ละ อ้ายอุ้ย Fire rate บวกกระสุน bullet damage ไอ้ bullet speed สถานการณ์แบบตึง ตึงเปี้ย <laughs> เก็บก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวนะ โอเค เอ่อ pick up บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ เอ่อ อี เอ็กซ์ พี มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มกระสุน อ่า อันนี้โอกาสที่ไม่ใช้กระสุนใช่ไหม shot stand ยืน standing คือยืนยิง มีจะมีโอกาสไม่ใช้กระสุนมันจะยืนยิงได้เหรอครับพี่ <laughs> เพิ่ม vision อ่า enemy vision ในระยะก็ไอ้นี่จะโดนไอ้นี่ด้วยนะครับ มี damage ด้วยใช่ไหมสิบห้า มีน้องผีมายิง Dark Art Bullet ก็จะ infected นะครับ มาติด curse นะ curse จะทำ damage อ่า to สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Bullet นะครับ อันนี้ก็ได้ ยิงก็ติด curse เฮ้ย แย่ละ เอ๊ะมันไม่ตายนะ มันไม่ตาย ถึกจังวะ เพิ่มประสบการณ์เจน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า pick up เยอะขึ้น อี เอ็กซ์ พี ได้ fire rate Reload ทุกๆเอ่อคิวนี่จะได้โบนัส reset กับ reload ก็คือถ้าฆ่าได้ก็ reload ไวอะ มันตึงนะ ต้องระวังตัวตลอดเวลาเลยเนี่ย อันนี้เอ่อ bullet บวกโบนัสเรียนสอง อันนี้ curse Holy Shield น่าจะกัน damage มั้ง เอาเลเซอร์มาก่อนไม่รู้มันคืออะไร อันนี้เพิ่ม damage knockback อันนี้กระสุนชิ่ง ผมเอานี้ก่อน อยากได้ damage ทำไงได้ให้มันยิงนัดเดียวตาย ผมจะได้ฝ่าไอ้นี่ได้ เพราะตัวระเบิดมันเยอะเหลือเกิน ไอ้นั่นก็ไม่ยอมตายง่ายด้วยนะ กระสุนชิ่ง อันนี้เพิ่ม damage อ่ะลูกใหญ่ไปเลย ลูกใหญ่ไป เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย อ๋อโดน ไม่ เอ้ย มันปล่อย มันปล่อยลูก บอสมา บอสแมปเอ้ย เฮ้ย เหนื่อย ลุ้นอีกแล้ว เจาะทะลุ เฮ้ย หรือว่าโซ เดี๋ยว สถานการณ์ตึงเปียก เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้ย ห ระเบิดอ้ายไม่ทัน เรียบร้อยครับอ่ะเกมก็ประมาณนี้พอเข้าใจนะครับนะไม่ยากนะครับเล่นสนุกขำๆนะครับนะเอาจริงคลิปนี้ผมกะจะให้เล่นให้จบนะแต่ว่าดูแล้วมันก็น่าจะหลายนาทีนะประมาณ หกเจ็ด นาทีนะครับเห็นจะว่าได้นะครับขำๆนะครับไม่ซีเรียสก็เอ่อเป็นคลิปนะครับน่าจะลงในช่วงสงกรานต์ก็ถือโอกาสนะครับสวัสดีปีใหม่ช่วงสงกรานต์เลยแล้วกันนะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับในช่วงสงกรานต์เดินทางไปไหนก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับนะในช่วงเทศกาลนะนะอ่าก็นะครับไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ <laughs> มาสั้นๆนะครับนะก็ผมก็น่าจะหยุดช่วงนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวไม่มีอะไรจะลงก็ลงแบบสั้นๆไว้ไว้แล้วกันนะครับให้ทุกคนดูนะครับหวังว่าทุกท่านคงชอบนะครับผมชั้นจีครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ชื่นชอบกดไลค์ subscribe หน่อยครับดูแลสุขภาพนะครับนะครับ <laughs> จริงๆพูดซ้ำอีกแล้วพูดตามบทไปกันนะเราไม่มือสับแบบโอ้ครับเวลาไปไหนช่วงนี้กลับเปลี่ยนแปลงบ่อยครับเดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุครับกับผมชั้นจีครับกราบสวัสดีครับไปแล้วขอให้ท่านโชคดีครับ
Gonna try again, oh, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.